สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกับครูปอนอีกแล้วนะคะ กับวิชาแนะแนวนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องที่นักเรียนหลาย ๆ คนก็ถามครูมาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ การสอบสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ แต่ว่าจะว่ายากก็ยากนะคะ ยิ่งในช่วงโควิดอย่างนี้แล้วนะคะ ซึ่งการสอบสัมภาษณ์เนี่ยบางที่เนี่ยเขาก็เป็นการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ถูกไหมพอเป็นการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็จะดูได้ยากขึ้นบางคนก็อาจจะบ่นว่าติดยากขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักการของการสัมภาษณ์ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และในรูปแบบออฟไลน์ก็คือการไปพบปะตัวเลยเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะ ก็จะมีหลักการที่ เหมือนนะคะ แล้วก็มีหลักการที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์หลักๆของการสอบสัมภาษณ์เลยเนี่ยก็คือหนึ่งเขาก็จะดูสิ่งที่เรียกว่าบุคลิกภาพของนักเรียนนะคะ นักเรียนเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเป็นยังไงนะคะสองคือนักเรียนเนี่ยมีความสามารถทางการสื่อสารไหมนะคะ โดยเฉพาะสำหรับสาขาที่จะต้องใช้การสื่อสารเยอะๆ อย่างเช่นที่เกี่ยวกับภาษา หรือว่าที่เกี่ยวกับการสื่อสารมวลชน การบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่จะทำให้นักเรียนได้คะแนนจากการสัมภาษณ์ได้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือการแสดงตัวตนของเราเองนะคะ แสดงตัวตนว่าเราอ่ะชอบในสาขานั้นจริงๆไหมนะคะ ครูขอใช้คำว่านักเรียนมี passion ในสาขาวิชานั้นไหมนะคะ ถ้าหากนักเรียนมี passion ในสาขาวิชานั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะออกมาหมดทั้งสีหน้าท่าทางความรู้แล้วก็การตอบคำถามนะคะ มันจะแสดงถึงความมั่นใจด้วย ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจกับสิ่งที่เราตอบอย่างเงี้ย มันจะดูเป็นภาพที่เราแบบมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันจะประทับใจกรรมการด้วยนะคะ การที่เราจะแสดงให้เห็นถึง passion นะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องดูนะคะ นั่นก็คือน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางของนักเรียนนะคะ น้ำเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสัมภาษณ์แบบออนไลน์เนี่ยที่เราไม่เห็นสภาพตัวตนที่แท้จริงใช่ไหม เราต้องเห็นทุกอย่างผ่านวิดีโอคลิป ผ่านมือถือจอเล็กๆนะคะ ดังนั้นยิ่งบุคลิกภาพของนักเรียนเนี่ยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งส่งต่อความเป็นบุคลิกภาพผ่านกล้องออกไปแบบนี้นะคะ เราต้องพูดให้ชัด มันแสดงให้เห็นถึงความมั่นอกมั่นใจในการพูด ตามๆกันมากับน้ำเสียงนั่นก็คือเรื่องของอักขระนะคะ ตอนที่เราพูดในชีวิตประจำวันเราอาจจะพูดยังไงก็ได้ เออทำไมแกอย่างเงี้ย เอ้ยไม่เอาอ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ย คือถ้ายิ่งพูดแบบเนี้ยออกจอออกสื่อหรือผ่านวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ชัดอยู่แล้ว มันจะทำให้เสียงของเรามันความชัดของเสียงเราอ่ะมันก็จะหายไปแบบบางทีก็เกือบครึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นยิ่งเราพูดไม่ชัด กรรมการฟังไม่ชัด เขาก็จะแบบ อ้าวเด็กนี่พูดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้คะแนนเราของเราก็จะหายไปตรงนั้นทั้งๆที่คำตอบของเราเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยตรงนี้เราก็จะต้องระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะสำหรับการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ค่ะต่อไปนะคะนอกจากเรื่องของน้ำเสียงเราก็ยังมีเรื่องของท่าทางด้วยท่าทางนี่ก็คือรวมถึง body language นะคะก็คือภาษากายทั้งหมดของตัวเรานะคะแต่เรื่องนี้พูดยากเนาะนิ่งไปก็ไม่ดีขยับตัวมากไป ก็ไม่โอเคถูกปะดังนั้นทางที่ดีเราก็ควรที่จะหาลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองก่อนนะคะอาจจะไปซ้อมสัมภาษณ์กับคุณครูนะคะหรือว่าเราถ่ายเก็บเอาไว้ดูเองก็ได้นะคะเพราะว่าบางมหาลัยอย่างเงี้ยการสอบสัมภาษณ์เขาให้ส่งคลิปไปใช่ไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิคสำหรับการสัมภาษณ์ออนไลน์นะคะเอ่อเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะนั่นก็คือการเลือกฉากหลังฉากหลังของเราต้องไม่รกจนเกินไปแต่ถ้าเลือกไม่ได้นะก็หาผ้ามาขึงอ่ะเป็นผ้าสีขาวสีสว่างๆอะไรเงี้ยทำให้มันไม่มืดนะคะอย่างที่สองก็คืออย่าเลือกพื้นหลังที่ย้อนแสงนะคะบางคนชอบหันหลังให้กับหน้าต่างก็จะเป็นแสงที่ย้อนมาอย่างเงี้ยแทนที่ภาพของเรามันจะชัดอะกลายเป็นว่าเบลอไปหมดเลยค่ะนักเรียนหรือว่าบางคนอยู่ในห้องก็พยายามเลือกห้องที่ไฟไม่ได้มาจากข้างหลังอะค่ะไฟมาจาก ด้านหน้าของเราหน้าของเราก็จะสว่างตัวของเราก็จะสว่างนะคะแต่ถ้าไฟที่มาจากข้างหลังโคมไฟอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้หน้านักเรียนดำมืดหลักการเดียวกับการถ่ายรูปเลยค่ะดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะบางคนตอบได้ดีมากเลยอะแต่ว่าพอเสียงขาดขาดหายหายอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องลงทุนจริงๆนะในแง่ดีก็คือเราไม่ต้องเสียเงินค่าเดินทางไปที่สัมภาษณ์แล้วก็จ่ายตังค์นู่นนี่นั่นไงเราก็เสียตังค์แค่เรื่องของค่าอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจอย่างเดียวค่ะเรื่องต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงสำหรับเรื่องสัมภาษณ์นะคะนั่นก็คือเรื่องของความรู้เชิงลึกนั่นเองนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครก็ช่วยไม่ได้ก็เลยต้องรู้ว่าคณะที่นักเรียนเรียนเนี่ย สอนอะไร เรียนอะไรและจบออกมาเป็นอะไรได้บ้างพอเรามีความรู้ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเราจะมีความมั่นใจในสิ่งที่พูดนะคะพอเรามั่นใจในสิ่งที่พูดปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดถึงบุคลิกถึงความมั่นใจนะคะแล้วอาจารย์เขาก็จะรู้สึกว่าเด็กคนนี้มี passion มากจริงๆเลยนะคะบุคลิกแบบนี้แหละค่ะที่จะโดดเด่นขึ้นมาในการสอบสัมภาษณ์เรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับการสอบสัมภาษณ์นะคะก็คือเรื่องของไหวพริบอันนี้นักเรียนก็จะชอบถามเยอะเหมือนกันว่าครูคะแล้วเขาจะวัดไหวพริบยังไงครูเองก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าแต่ละคณะเนี่ยเขาก็จะมีคำถามที่เป็น pattern ของเขาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะถามความรู้ของเราที่ว่าของเรามีความรู้อะไรที่เกี่ยวกับมหาลัยที่เกี่ยวกับคณะที่เราจะเรียนหรือเปล่าแล้วตอนตอบเนี่ยเราตอบยังไงการสอบสัมภาษณ์เนี้ยนักเรียนไม่ควรแถ เรื่องไหนที่นักเรียนไม่รู้ นักเรียนตอบไปเลยว่าเรื่องนี้หนูไม่ทราบค่ะ ถ้าหากครั้งหน้ามีโอกาสหนูจะไปศึกษาเรื่องนี้มาให้มากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากนักเรียนไม่มั่นใจว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ถูกหรือไม่ นักเรียนก็ตอบไปว่าเท่าที่รู้มานะคะ หรือว่าเท่าที่ศึกษามานะคะ เป็นการออกตัวมาก่อนนะคะ ดังนั้น เรื่องของความรู้ความสามารถอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลกับไหวพริบปฏิภาณแล้วก็บุคลิกท่าทางของนักเรียนนะคะ อันนี้ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์โดยภาพรวมๆเนาะ คราวนี้ครูจะลองมาพูดถึงเนื้อหาของการสอบสัมภาษณ์นะคะ ความเป็นจริงก็คือว่าการสอบสัมภาษณ์นะ ยิ่งมีตัวเลือกมาก อย่างบางคณะอย่างเงี้ยสัมภาษณ์หกร้อย รับแบบเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนจะต้องทำให้อาจารย์เขาจำเราได้นะ ไม่ใช่ว่าไปทำบ้าๆบอๆจนอาจารย์เขาจำได้นะ แต่สิ่งที่ครูกำลังพูดถึงก็คือ first impression คือการที่เจอกันครั้งแรกแล้วเรารู้สึกประทับใจเลยนะคะ อย่างน้อยอะมีความรู้ละประทับใจเรื่องของบุคลิกท่าทางหน้าตาอะไรอย่างนี้นะคะจำหน้าได้จำชื่อโรงเรียนได้จำรายละเอียดของเราได้อะไรเงี้ย ดังนั้นเราก็จะต้องสร้าง first impression แรกนะคะ ด้วยความมั่นใจที่ไม่ก้าวร้าวนะคะ อย่างน้อยมีการยกมือไหว้ทักทายสวัสดีนะคะ หรือว่ามีการลงหางเสียงครับค่ะ นักเรียนก็จะต้องทำตัวให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ว่าก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วย ยากเนาะ เออ ต่อไปนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมที่เราทำระหว่างเรียนนะคะ เราก็อาจจะเล่าเรื่องของกิจกรรมที่เราทำว่าตอนที่เรียนเนี่ย หนูทำอะไรบ้าง เช่น หนูเคยไปแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์มาค่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าหนูเคยไปตอบคำถามด้านกฎหมายหรือรัฐศาสตร์วิชาการมาค่ะ อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วหนูก็บอกได้ว่าหนูได้รับประสบการณ์อะไรจากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วหนูก็พูดต่อเลยว่าหนูก็เลยสนใจที่จะมาศึกษาต่อที่นี่ แต่ถ้าสำหรับคนที่ portfolio เนี่ยผลงานไม่ตรงกับสาขาที่หนูจะเข้านะคะ การสอบสัมภาษณ์เนี่ยหนูก็จะต้องไปตอบให้ได้ว่าทำไมหนูถึงรู้สึกว่าหนูถึงอยากเข้าสาขาที่หนูมาสมัครนี้ทั้งๆที่สิ่งที่หนูทำมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นักเรียนไม่ควรพูดว่าอาจารย์ให้หนูไปหนูก็เลยไปค่ะ เราอาจจะพูดในแง่ที่ว่าครูที่โรงเรียนให้โอกาสหนูไปแข่งขัน หรือว่าให้โอกาสหนูได้มาทำสิ่งนี้ทำให้หนูได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติด้านนี้จริงๆ และถึงแม้ว่าหนูจะทำมันได้ดี แต่ว่าลึกๆแล้วในใจของหนู หนูยังรู้สึกว่าหนูชอบทางด้านสาขาที่หนูสมัครมากกว่าค่ะ เพราะว่าสาขาที่หนูสมัครเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็ใส่ความความรู้ในสาขาที่หนูสมัครออกมาให้ได้นะคะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดความประทับใจได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อาจารย์มหาลัยชอบถามกันนะคะ นั่นก็คือคำถามที่ว่าจบไปแล้วจะทำอะไรหรือว่าคาดหวังอะไรจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคะ ครูจะขอรวบเป็นคำว่าแผนอนาคตของเรานะคะ เราจะต้องมองภาพให้ออกว่าถ้าหากเราติดที่นี่ได้เรียนที่นี่ จบไปแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนของสังคม ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องพูดให้ชัดเจนก็คือว่านักเรียนจะต้องบอกไปเลย หลายๆคนชอบบอกว่าหนูอยากเปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะ กิจการอะไรอะแล้วหนูจะใช้ความรู้ทางด้านสาขาที่หนูเรียนอันนี้เอาไปทำกิจการของหนูได้ยังไง หรือว่าหนูอยากเป็นครูสอนประถมค่ะ เพราะว่าหนูชอบเด็กค่ะ แล้วก็เนื้อหาของตอนประถมเนี่ยมันสนุกกว่าตอนม.ปลายอะไรเงี้ย พูดให้มันเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ ถึงสิ่งที่เราอยากทำอาชีพที่เราอยากทำหรือว่าสถานที่ที่เราจะเข้าไปอยู่ในอนาคต ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเอาไปฝึกฝนนะคะ คือหนึ่งนักเรียนพูดชื่อคณะหรือพูดชื่อมหาวิทยาลัยให้ถูกต้อง อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าบางทีมันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขาจะเรียกคณะมนุษยศาสตร์ ถ้าหากเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขาจะเรียกว่าคณะศิลปศาสตร์ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นศิลปากรกับจุฬาก็เขาก็จะเรียกว่าอักษรศาสตร์ สามอันเนี้ยแค่ชื่อคณะก็ต่างกันแล้วนะคะ แม้ว่าสาขาจะเหมือนกัน แต่นักเรียนจะต้องพูดชื่อคณะหรือสาขาของตัวเองให้ถูก สองคือชื่อมหาวิทยาลัยนะคะ อีกที่หนึ่งที่ชอบพูดผิดก็คือลาดกระบัง เพราะชื่อจริงๆเขายาวมากเลยใช่ไหม ชื่อย่อก็คือสจล ทุกคนก็เรียกลาดกระบังกับเรียกสจลถูกไหม หรือบางมดอะไรเงี้ย ไม่แน่นะ อาจจะมีอาจารย์ถามก็ได้ว่าสจลย่อมาจากอะไร ต่อไปนะ ถ้าหากเราได้ยินคำถามไม่ชัด หรือฟังคำถามแล้วไม่เข้าใจ พูดไปเลยว่าขออนุญาตทวนคำถามได้ไหมคะ อาจารย์เขาไม่ว่าหรอก ยิ่งเป็นออนไลน์ ยิ่งได้ยินไม่ชัด บางครั้งมันสัญญาณกระตุกใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ เทคนิคต่อไปนะคะ เป็นเทคนิคที่ครูอยากให้นักเรียนทุกคนทำทุกคนนะคะ นั่นก็คือก่อนที่นักเรียนจะตอบคำถาม ให้นักเรียนสูดหายใจลึกๆหนึ่งทีก่อน มันจะทำให้นอกจากจะเป็นการตั้งสติเรียกกำลังใจแล้วนะคะ มันยังเป็นการเปิดโอกาสให้สมองของเราได้ประมวลผลด้วย บางคนปากไวกว่าสมอง แล้วเราจะชอบพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้ ดังนั้นเราต้องให้เวลาตัวเองในการคิดบ้าง มันจะทำให้สติของเราอะดีขึ้น หลายๆคนจะชอบแบบลนน่ะ อีกคำถามหนึ่งที่อาจารย์เขาชอบถาม หนูมีอะไรจะถามอาจารย์หรือเปล่าอะไรเงี้ย คำถามที่หนูควรจะถามอะควรเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของหนูอะหนูหนูอาจจะสอบถามอาจารย์เรื่องที่ค่อนข้างลึก ยิ่งเราถามอาจารย์เขาลึกแค่ไหนอะมันก็ยิ่งทำให้อาจารย์เขารู้สึกว่าประทับใจในตัวเรานะคะ อาจารย์เขาจะจำเราได้ไง พอเขาจำเราได้คะแนนเราก็จะเยอะนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเทคนิคการสัมภาษณ์นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะนะคะ ครั้งหน้าเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย